Eduzones จัดอันดับวันนี้เสนอตอน 5 สายงานที่มีเงินเดือนมากที่สุดในระดับเจ้าหน้าที่ เริ่มกันที่อันดับที่ 5 ธนาคารและการเงิน ตำแหน่งงาน เจ้าหน้าที่วางแผนด้านการเงิน เจ้าหน้าที่วิเคราะห์ด้านการเงิน เริ่มต้นที่ 20,463 บาท ถึง 34,601 บาท ต่อกันด้วยอันดับที่ 4 บริการด้านการแพทย์ ตำแหน่งงาน แพทย์ผ่าตัด ทันตแพทย์ กุมารแพทย์ เริ่มต้นที่ 20,770 บาท ถึง 37,323 บาท อันดับที่ 3 งานไอที ตำแหน่งงาน งาน IT Support งานซอฟต์แวร์ งานเจ้าหน้าที่ให้บริการด้านไอที เริ่มต้นที่ 21,854 บาท ถึง 38,951 บาท อันดับที่ 2 บริการเฉพาะทาง ตำแหน่งงาน งานวิเคราะห์ธุรกิจ งานด้านกฎหมาย งานที่ปรึกษาด้านการจัดการความเสี่ยง เริ่มต้นที่ 22,731 บาท ถึง 39,317 บาท และอันดับที่ 1 ก็คือ งานโทรคมนาคม ตำแหน่งงาน งานเจ้าหน้าที่ออกแบบระบบเครือข่าย งานเจ้าหน้าที่ดูแลระบบเครือข่าย เริ่มต้นที่ 28,467 บาท ถึง 39,666 บาท และพบกันใหม่กับ Eduzones จัดอันดับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น ติดตามได้ที่เว็บไซต์ eduzone.com